หั่นหมูสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูนี้หมักไว้ ก่อนนะครับ หั่นหมูสามชั้นชิ้นบางๆไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ผัดซีอิ๊วนะครับ เป็นเมนูถนัดนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นหมูไว้ เดี๋ยวจะนำไปหมักนะครับ ไปดูกัน หมักหมูนะครับ เราก็มี5อย่างนะครับ มีไข่ไก่ นี่เราทำเส้นโลนึงนะครับ แล้วก็หมักหมูประมาณ7ขีด มีไข่ไก่ ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสูตร1 1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม เยอะหน่อย2ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ แค่นี้ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็เข้าไปหมักไว้ในตู้เย็นเลย คนให้เท่ากันนะครับ
ตีให้เข้ากันเลย
เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็น
แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
มาด้านนี้เราก็มาแยกเส้นนะครับ
แยกเส้นใหญ่นะครับ ให้มันฉีกออกจากกันนะครับ เพราะเขาผลิตมาเขาจะแพ็ค มันเหมือนเส้นมันจะติดกันมาเป็นปึกๆๆๆแล้วก็มาแยกแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หั่นผักคะน้าเลยครับ ผักลงเฉียง ผักบางๆนะครับ โอเคเราก็ได้แล้วนะครับ ผักคะน้านะครับ
ทุบกระเทียมนะครับ ทุบกระเทียมเดี๋ยวเราจะสับ แล้วก็เดี๋ยวไปผัดซีอิ๊วนะครับ เสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงที่แถลงจาก ศูนย์กลางนะครับสู่โควิดนะครับ กับข้าวที่เราซื้อนี่เราก็จากรถกับข้าวนะครับ จากน้องสาวนะครับ วิ่งมาส่งทุกวันนะครับ กับข้าวที่เห็นทำทุกวันเนี่ย จากรถกับข้าวนะครับ เขาเรียกอะไรพุ่มพวงนะ
โอเค เสร็จแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะครับ น้ำมันพืช
นิดนึง รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะครับ เจียวให้กระเทียมเหลืองเลย ผัดกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับเราจะใส่หมูหมักลงไปเลย สูตรหมูหมัก เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ผัดไม่ต้องมากนะครับผัดแค่หมูแค่ตึงๆเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับหมูช่วงนี้ยังไม่ต้องให้สุกมาก เดี๋ยวเราจะเติมไข่ลงไป ไข่ไก่นะครับ ช่วงรอหมูสุกนะครับ
เราจะใส่ ซีอิ๊วนะครับลงไปคลุกกับเส้นนะครับ เราจะใส่ซีอิ้วดำนะครับช่วงรอหมูสุกนะครับ
โอเคลงไปคลุกกับเส้นนะครับ คลุกให้เข้ากันเลย หลังจากผัดจนหมูเริ่ม สุกๆแล้วนะครับเริ่มตึงๆแล้วนะครับ เราจะใส่เส้นลงไปเลย อันนี้เราผัดเส้นโลนึงนะครับ กระทะนี่เรียกว่าแทบโตไม่ทันกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสเลยนะครับ น้ำมันหอยนะครับใส่เติมไปอีก ซีอิ๊วขาว กะว่าประมาณอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซอสฝาเขียว หลายท่านประสบปัญหาติดกระทะนะครับ เราก็ใช้วิธีปิดเปิดแก๊สเอาหรือว่ายกหนีไฟเอาครับ เพราะเราไม่ได้ใช้กระทะเชฟรอนนะครับ เราก็ปิดเปิดแก๊สเอาถ้าติดกระทะ แต่ก็เส้นที่ดาดกระทะนี่จะเป็นกลิ่นหอมนะครับ เนี่ย โอเคเข้ากันดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ผักลงไปเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ หลังจากมั่นใจว่า คะน้าสุกแล้วนะครับก็ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราจะตักใส่จานนะครับ
รื่องของปัญหาน้ำท่วมฝ่ายค้านเขาก็ยื่นมือมาช่วยแก้ไขปัญหานะ
คือตอนนี้ไม่มีสีเสื้อไม่มีการเมืองไม่มีฝ่ายรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้าน ทุกอย่างคือประชาชนคือคนที่ต้องอยู่ในความร่วมมือ
โอเคเสร็จเรียบร้อย
ร่วมไม้ร่วมมือ
หลังจากได้รับผลกระทบจากโรคโควิด
ถึงเวลาสำคัญนะครับโอ้โห
-19 นะคะ
เดิมเนี่ยบอกจะให้ทั้งหมด3ล้านคนเมื่อวานข่าวดีออกมาก็คือกระทรวงการคลังจะขยายให้เป็น 9ล้านคนแต่ทั้งนี้
ใครเปิดนะ ก็เติม ตามใจชอบนะครับ
มีจำนวนผู้ไปลงทะเบียนเท่าไหร่นะย้ำอีกทีหนึ่ง
น้ำส้มสายชู
22 ล้านคนนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบกัน
พริกป่นแล้วแต่ครับตามใจเลย
นะคะหลังจากปิดปรับปรุงระบบไปเมื่อคืนนี้สำหรับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน เช้านี้ค่ะตี 4เปิดรับลงทะเบียนก็ดำเนินไปอย่างปกตินะคะ
น้ำปลานิดนึง น้ำตาลทรายก็ได้ครับ
ก่อนปิดระบบเนี่ยยอดผู้ลงทะเบียนพุ่งเกินกว่า 22 ล้านคน ล่าสุดกระทรวงการคลังมีการขยายกลุ่มเป้าหมายผู้ได้รับสิทธิเพิ่มจากเดิม 3 ล้านเป็น 9 ล้านคนนะคะก็เปิดกว้างให้ผู้ประกันตนที่มีอาชีพอิสระได้รับสิทธิด้วยค่ะ มีการเตรียมงบประมาณสำรองก้อนโตเลยนะคะ
ร้อนมากครับ มื้อนี้ทำมื้อเที่ยง
45,000 ล้านบาท ประเดิมจ่ายก้อนแรกทันทีเดือนนี้เลย
มาทำให้ธัญญา
ระหว่างนี้กำลังใช้เวลาตรวจสอบอยู่นะคะข้อมูลถูกต้องไหมเข้าเกณฑ์ไหมอย่างไร
แม่ของ พี่เสกชอบครับเมนูนี้ก็เลยต้องทำเผื่อ
เบื้องต้นมีรายงานว่าการตรวจสอบเฉพาะข้อมูลบัตรประชาชนถูกต้องไปแล้ว
เพื่อให้ทันมื้อเที่ยงด้วยนะครับ ขออภัยด้วยที่ต้อง
12,440,000 คน อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีก 6,820,000 คนก็คาดว่าสัก
ถอดเสื้อนะครับ รีบ
7 วัน น่าจะรู้ตัวผู้ที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ น่าจะรู้กี่คน
อยู่บ้านอย่างเดียวครับช่วงนี้กับข้าวก็ซื้อจากรถ
ประชาชนในความทราบนะครับล่าสุด ธนาคารเฉพาะกิจ
นะครับไม่ออกไปไหนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยรวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส
เป็นวันที่ 5แล้ว
ประกาศงดให้บริการเปิดบัญชีใหม่และงดให้บริการผูกบัญชีพร้อมเพย์ย้ำว่าที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศ ยาวไปจนถึง 6 เมษายนนี้นี่ก็เป็นผลพวงจากที่ไป
อร่อยมากครับ
เฮโลกันไปแล้วก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงจะไปติดเชื้อ
ค่ะ
นะเพราะว่าไปเข้าแถวกันไม่ได้มีการเว้นระยะห่างใดๆทั้งสิ้นส่วนที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ลองทำดูนะครับไม่ยากครับ
ธกส. ประกาศขยายความช่วยเหลือให้กลุ่มประชาชน
ทำ เมน
ในกลุ่มผิดนัดชำระหนี้หรืออยู่ในสถานะกฎหมายจะลดดอกเบี้ยลงเหลือ
ู อะไรละผัดซีอิ้วเส้นใหญ่หมูนุ่มนะครับ
3.5% ต่อปี
หมูหมัก
และให้จ่ายเฉพาะโดยผู้ที่มีสิทธิ์ขอใช้มาตรการ
สูตรของหมูหมักเดี๋ยวผมจะ ทิ้งสูตรไว้ใต้คลิปนะครับ
และต้องเคยชำระเงินงวดอย่างน้อย1 งวดช่วง
แล้วก็
6 เดือนที่ผ่านมา
ลองทำทานดูนะครับ
เมื่อสมัครขอใช้มาตรการและชำระเงินงวดเดือนล่าสุดแล้วนะคะ
อย่าลืมอยู่บ้านนะครับ
ธนาคารจะอนุมัติให้เข้าร่วมมาตรการตอนรุ่งขึ้น
ช่วยหมอนะครับด้วยการอยู่บ้านนะครับแล้วก็ทำ
ระบบจะแจ้งเงินงวดใหม่ที่ต้องชำระ 6เดือนถัดไปให้ทราบ
กิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับเพื่อฆ่าเวลาให้เวลามันผ่านไป
ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน GHB Mall หรือว่า www.ghbank.co.th
นะครับโดยที่เราไม่ไปเป็นตัว สร้างปัญหาของสังคมนะครับ ด้วยการไปอยู่มั่วสุมกันทำให้เจ้าหน้าที่เขา
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 เมษายนหรือว่าจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน
ต้องมีงานมีภาระเพิ่มนะครับช่วยกันอยู่บ้านนะครับ
50,000 ล้านบาทนะคะ
ส่วนใครกลัวไม่กลัวนั่นมันอีกเรื่องครับแต่ตอนนี้คือ
ส่วนกลุ่มที่ไม่ค้างชำระหรือว่าลูกค้าปกติทั่วไปของธนาคารที่เขามีการลงทะเบียนขอรับมาตรการเยียวยา 3 มาตรการที่ประกาศก่อนหน้านั้นก็มีประมาณสัก
หน้าที่ของพวกเราทุกคนคือ ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้กับเวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
25,500บาท
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยหลายท่านก็เป็นห่วงเรื่องของพวกเหรียญพวก